สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Onging Channel เย้
มุมเดิมของเรา
ใช่
เราไม่มีมุมอื่นเลย เรามีแต่มุมนี้
เพราะว่านี้มันมีโต๊ะไง
อ่า วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเทียนลอยน้ำค่ะ
อืมมันเป็นยังไงไหนเล่าสิ
อ่า ก็คือเทียนลอยน้ำใช่ไหม เราก็จะต้องทำเทียนลอยน้ำขึ้นมาแล้วแบบ เออเราก็สามารถจุดได้ตอนไฟดับ
อ่า ใช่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 
เหมือนอ่างานปาร์ตี้เล็กๆอย่างนี้ หรือว่าจุดถ่ายรูปอันนี้ก็ได้เหมือนกัน
ก็คือเทียนลอยน้ำเนี่ยก็คือประโยชน์ของเทียนก็คือสมมุติไฟดับใช่ไหม
อ่ะ
แล้วก็สมมุติว่ามีงานปาร์ตี้เราอาจจะจัดเป็นคอลเลกชันได้ใช่ไหม
บางบ้านอ่าอาจจะไฟดับก็จุดแบบนี้เลยก็ได้เหมือนกันนะ
จุดแบบนี้ก็ไม่ต้อง อันนี้คือแบบว่ามีอยู่แล้ว แต่ถ้าอยากให้เก๋ก็จะอีกแบบหนึ่งใช่ไหมอืมแต่ถ้าถ้าไฟดับบ้านเราดับเราจะใช้แบบนี้ใช่ไหม
ก็จะใช้แบบนี้
แต่วันนี้เราจะไม่ใช้แบบนี้แล้วเราจะเปลี่ยนแบบ
อ่ะ เราจะเปลี่ยนแบบ
ใช่
ก็คือ
เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันดีกว่า
เรา โอเค ไม่จะพูดเลยว่าทำยังไง
ว่าทำยังไง
ปะ
ไป
เราจะดูเหมือนกันว่าแบบมันจะสวยขนาดไหน
อื
เราจะมาแข่งกัน
ม ฮะ
จะมาแข่งกัน
อุ้ยทำเป็นไหม
ไม่เป็นหรอก
เราจะแข่งยังไง
ไม่รู้เหมือนกัน
แพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้ลงแข่งเลยแบบ
ไม่ มันก็จะอาจจะชนะตามตกแต่งอะ
อืม ไปเราไปดูวิธีทำกันดีกว่า
ศิลปะล้ำเลิศ
ศิลปะเยอะมาก
เนอ
ไป
ไป
ทำเทียนลอยน้ำก็จะมีนะคะ หนึ่ง น้ำเปล่า สอง ไส้เทียน สาม พลาสติกตัดเป็นวงกลม สี่ น้ำมันพืช ห้า แก้ว เราทำสองแบบเราก็ใช้แก้วสองใบนะคะ หก ผงเรืองแสง เพราะเราจะทำแบบเรืองแสง แต่ว่ามันจะเรืองหรือเปล่าเรา อันนี้เราไม่รู้นะคะ แล้วก็หรืออุปกรณ์ตกแต่งตามใจชอบค่ะ
มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้เราก็ได้ต้มเทียนเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเทใส่ถ้วยเลย ใส่ผงเรืองแสงกัน ใส่ไปหมดเลยนะคะ นะ คนกัน อืม ผงเรืองแสงอันนี้นะคะเคยทำในสลามด้วยนะ แล้วก็จะเรืองแสง เราจะใส่หอยก่อนอันแรกนะคะ ใส่อันนี้นะคะ เป็นกลมๆ อืม ค่ะเดี๋ยวเรานะคะก็จะมาเริ่มการตกแต่งกันแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ จริงๆเราไม่มีปืนกาวนะคะ เราต้องใช้กาวช้าง แล้วเราก็ต้องเอาต้นไม้เนี่ยแปะลงไปแบบนี้นะคะ ที่วิงทำเมื่อกี้เลย อันนี้คือเทียนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเททับพร็อพของเรานะคะ เทเพื่อให้พร็อพของเรานะคะ เกาะ เพราะว่าอันนี้มันไม่เกาะนะคะ นี่ นี่ค่ะ อันนี้นะคะ ก็แห้งแล้ว เดี๋ยวเราจะจับลงแก้วกัน มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหอยนะคะ แล้วเราก็ต้องยึดหอยกับแก้วนะคะ แล้วก็วางลงไป วางลงไปในแก้วเลยนะคะ แล้วเราก็ต้องเอาหอยอีกอันนึงวางประกบกันเลย ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะตัดพลาสติกให้เป็นกลมๆนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ต้องเจาะรูตรงกลางนะคะ แบบนี้ เพื่อที่จะเอาไส้เทียนนะคะ หย่อนลงไป ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เอาไส้เทียนเข้ามาได้แล้วนะคะ ทั้งสองอันเลย เดี๋ยวเรานะคะ ก็จะต้องเอาน้ำมันนะคะ เทใส่สองแก้วนี้เลย ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะเอาน้ำมันพืชนะคะ เทใส่เข้าไป นี่ อ่า ได้แล้ว ค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องมาดูตอนกลางคืนนะคะว่ามันจะสวยขนาดไหน แล้วก็เอานี้ลงไป ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาจุดกันเลย เอ๊ะ ติดติดไว้อะ อ่ะ ติด ติดอยู่ อ่าติดแล้ว